วันนี้พลอยจะมาแนะนำมอยเจอร์ไรเซอร์ที่ช่วยปรับให้ผิวขาวกระจ่างใสขึ้นได้จริงๆนะคะนี่นะคะเป็นมอยเจอร์ไรเซอร์ของ Glad2Glow Jeju Tangerine Vita C Power นะคะเป็นมอยเจอร์ไรเซอร์ที่มีวิตซีทุกคนซึ่งโดยส่วนตัวพลอยนะคะต้องใช้ผลิตภัณฑ์หรือสกินแคร์อย่างน้อย1ชิ้นที่มีวิตซีนะคะซึ่งตัวนี้ทุกคนช่วยปรับผิวกระจ่างใสได้จริงทุกคนดูนี่คือใช้มาแบบประมาณเดือนกว่าละมั้งประมาณเดือนอะเดือน up เพราะว่าก็คือจะหมดแล้วนะคะ คือพลอยก็อัดคลิปก่อนใช้ไว้นะแล้วตอนนี้ทุกคนดูสิผิวกระจ่างใส รอยสิวจางลงเยอะมากเลยทุกคนแล้วแบบเนี่ย มีความแบบว่าเลือดฝงเลือดฝาด ผิวขาวกระจ่างใสเป็นธรรมชาติแล้วแบบมีความ glow ความ glass skin อันนี้คือยังไม่ได้ทาเลยนะเขานะคะจะเป็นแบบนี้เป็นเจลเจลแบบนี้ทุกคนซึมง่ายทาง่ายแล้วก็กลิ่นหอมส้มมากๆนะคะเขาเป็นส้มเชจูนะทุกคน นี่เห็นไหม ซึมไปเลยใครหน้ามันนะคะสามารถใช้ได้สบายๆเลยเขาจะไม่ทิ้งความเหนอะหนะอะไรไว้เลยซึ่งพลอยส่วนตัวเป็นคนหน้ามันนะคะใช้แล้วก็คือชอบมากๆนี่ทุกคนทาให้ดู เนี่ยคือผิวใสขึ้นมากเนี่ยเดี๋ยวจะมีคลิปให้ดูนะคะว่าแบบก่อนใช้เป็นยังไงขออนุญาตนะคะเก็บผมก่อน นี้นะคะเนี่ย ผิวมีความ glow ใสมากอันนี้ก็คือส่วนตัวใช้เช้าเย็นเลยยกเว้นวันไหนที่ตอนกลางคืนนะคะใช้ BHA หรือ Retinol ก็จะงดเว้นไปก่อนเพราะว่าวิตซีนะคะไม่ควรใช้กับ BHA AHA หรือว่า Retinol นะคะ ตัวนี้นะคะนอกจากจะช่วยให้ผิวกระจ่างใสผิวเรียบเนียนปรับผิวให้สม่ำเสมอมากขึ้นนะคะยังจะช่วยลดรอยสิวจุดด่างดำนะคะทุกคนก็คือทาเสร็จแล้วเห็นไหมไม่ทิ้งความเหนียวความมันอะไรเลยก็คือสบายผิวมากๆแล้วคือผิวขาวจริงๆทุกคนคือตอนแรกอะไม่ได้สังเกตอะไรมากมายก็ทาไปเนาะแต่มีอยู่วันหนึ่งก็คือมองกระจกห้องน้ำซึ่งกระจกห้องน้ำบ้านพลอยก็จะแบบสีขาวมากก็คือสว่างมากเรารู้สึกว่าเฮ้ยหน้าเราขาวมากคือมันขาวแบบไม่ได้ขาวแบบน่ากลัวขาวแบบมันกระจ่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดอะทุกคนคือเลิศมากๆเลยดูดีแบบ อ้ายคือแบบ ชอบผิวตัวเองตอนนี้มากเลยนะคะใครกำลังมองหามอยเจอร์ไรเซอร์ที่ช่วยปรับให้สีผิวขาวกระจ่างใสลดจุดด่างดำปรับสีผิวให้สม่ำเสมอแนะนำตัวนี้เลยคืออันนี้ของจริงเลยอันนี้คือของจริงของแท้ของแท้ทำถูกทำดีทำถึงมากๆเลยนะคะแนะนำเลยค่ะ ผิวดีมาก